ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องสู่ผู้สู่คนนะครับผม เอามาเบิ่งกันนะครับว่า มาแล้วด่วนๆพี่น้องซี่หลุดมาแล้วครับผม ของวันที่16เด้อพี่น้องเด้อวันที่16เอานะครับผม เลขหลุดวัดป่าภูจันหอมนะครับ เอาพี่น้อง FC นะครับก่อนที่จะไปเบิ่งของงวดนี้นะครับ ให้มาเบิ่งงวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา วัดป่าภูจันหอมกันนะครับ ให้มานะครับ925 51 52 53เข้าที่53นะครับพี่น้อง FC เข้าที่53ตรงๆนะครับบนนะครับ นะครับพี่น้อง FC นี่คืองวดก่อนนะครับงวดที่ผ่านมาหลักฐานนะครับหลักฐาน ให้หลักฐานมาเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวจะหาว่า บ่มีหลักฐานกันนะครับพี่น้อง FC งวดนี้หลุดมาแล้วครับผมหลุดมาแล้วนะครับพี่น้อง FC ตั้งใจเบิ่งดีๆนะพี่น้องเด้อ จับตาดูให้ดีๆนะครับ งวดนี้รับรองว่ามีเฮกันอีกนะครับ มาดูกันนะครับ732นะครับพี่น้อง FC 732นะครับ พี่น้องเป็นไงครับผมเลขงามบ่ครับผม งามบ่ครับพี่น้องงามบ่732นะครับให้พี่น้องซับเลน6ประตูนะครับ6ประตูนะครับ6ประตูคือ ถ้าภาษาฟังลาวกะซอยเลนนะครับซอยเลน6ประตูนะครับ เอามาเบิ่งกันครับผม มาเบิ่งกันนะครับจับตาเบิ่งกันดีพี่น้อง นะครับมาแล้วด่วนๆนะครับ ด่วนจีไปรษณีย์จ๋ากันนะครับ เลข2ตัว30 31 32นะครับ37นี่ครับงวดนี้เพิ่มอีกหนึ่งหางนะครับเพิ่มหนึ่งหางนะครับ เอาพี่น้อง FC นะครับอย่าฝากแคปหน้าจอนะครับเด้ออย่าฝากแคปหน้าจอ ก่อนจะแคปหน้าจอกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ FC ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับผม วัดป่าภูจันทร์หอมนะครับงวดนี้ มีตัวเน้นพี่น้องมีเน้นครับมีเน้นให้นะครับ มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกันมาจับตาดูกันดีๆนะครับ มีเน้นนะครับมีเน้น32นะครับผม32นะครับพี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ งวดที่แล้วนะครับมาวงกบคู่กันนะครับ ดูควบคู่กันไปนะครับผม งวดที่ผ่านมา ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันนะครับ เบิ่งกันจะๆกันไปเลยพี่น้อง FC จะๆกันไปเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง FC ของเก่าของใหม่ ของงวดที่31ที่ผ่านมา ของวันที่16คือมื้อนี้นะครับ งวดที่แล้วเพิ่นให้เลข3ตัวมา แล้วก็จับคู่ให้3คู่ งวดนี้ ให้เลข3ตัวจับคู่เพิ่มอีกคู่นึงเป็น4คู่ นะครับ นี่ครับเลขหลุดวัดป่าภูจันหอม เลขหลุดวัดป่าภูจันหอมมาแล้วครับมาแล้วครับที่พี่น้องรอคอยกันนะครับที่ FC รอคอยกันนะครับ เอาแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ เอาให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันไว้อีกรอบนึงนะครับ รอบนึงนะครับ นี่ครับเลขวัดป่าภูจันหอมนะครับผม เอาไหมครับหน้าจอเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เอานะครับผมขอฝากนะครับขอฝาก น้องไม้นะครับช่องน้องไม้นะครับ ช่องน้องใหม่ของ หนุ่มสวนยาง Channel นะครับหนุ่มสวนยาง Channel ให้พี่น้องพิมพ์กดเข้าไปติดตามให้นะครับ ขอฝากน้องใหม่อีกช่องหนึ่งนะครับเด้อ นะครับ เดี๋ยวตนทางช่องใหม่นะครับผมเพิ่งจะ มาเป็นเพื่อนใน ทางช่องกันนะครับเสนอแนวทางคือกันนะพี่น้องพี่ อันนั้นก็แคปหน้าจอกันเอาไว้โอ้แมงวันก็มีส่วนรวมเนาะพี่น้องเนาะแต่เช้านะครับขนาดแต่เช้าแมงวันยังมีส่วนรวมอยู่นะครับ เอานะครับงวดที่แล้ว53เข้าบนตรงๆงวดนี้32ตัวเน้นนะครับหรือพี่น้อง FC ไม่ชอบที่เพิ่นเน้นให้นะครับ บ่ชอบที่เพิ่นเน้นให้สับเหรียญในนี้นะครับสับเหรียญในนี้นะครับ อ่ะฉะนั้นแล้วพี่น้อง FC ขอให้ เฮงๆนะกันนะครับผมไปหาหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน ได้นะครับผม บนหรือ FC จะหาวิจารณญาณ ในการรับชม <laughs> นะครับผม อ่ะครับผม เบิ่งไปเรื่อยๆสักก่อนพี่น้องขอเวลา9 นาทีเท่านั้นนะครับผมบ่โดนนะครับบ่โดนนะครับ เอางวดประจำวันที่16สิงหา เลขหลุดวัดป่าภูจันหอมที่พี่น้องรอคอยกันมานาน732 30 31 32 37เน้นที่32งวดนี้มีเน้นครับผม